ตอนนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง นะ ผมปล่อยว่าวไว้ แล้วทีนี้ฝนมันตก เนี่ยดูฝนตก เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ ว่าว่าวของเรายังจะรอดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะ
นี่มันเอาลงไหมอ่ะ
มาขอให้แม่น่าจะร่วง
ร่วง
ปรากฏว่าไม่ตกนะครับ โอ้โห ท้าแดดท้าฝนมาก ไม่ร่วงไม่ร่วง สู้ฝนที่เป่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมนึกว่ามันเอาลงแล้วแต่มันไม่เอาลงดิ ของมันดาดปูนั่นฝนตกเรียบ
<laughs> กระดาษ อันนี้ว่าเอาถุงว่าเอาถุง ตั้งแต่เวลา 8:30 นะครับ ฝนตก ตอนเวลา บ่ายโมงครึ่ง แต่ว่าของเราก็ยังอยู่นะครับ เป็นการเล่นว่าวที่น่าจะทำลายสถิติมาก หนึ่งฝนกับหนึ่งลมพายุนะ ก็ใครที่คิดว่าผมเล่นว่าวได้โหดมากก็ ช่วยกด Subscribe ให้ครบ 1,000 ซับด้วยนะครับ ว่าจะไม่ขอแล้วแหละ แต่ก็อดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูตอน บ่าย 3 โมงอีกทีนึงนะครับ